กด blower นะครับ ทำงานนะครับได้ปกติเลย หนึ่งพันแปดร้อย วัตต์ ผมจะทดสอบใช้ไฟเกินให้ดูนะครับ จะดูว่าเครื่องจะ protect อย่างไรนะครับ overload อย่างไร กดตัวนี้ครับ หนึ่งพันห้าร้อย วัตต์ รวมแล้ว หนึ่งพันสี่ร้อย วัตต์ ชาร์จมือถือชาร์จ power bank ตัวนี้ หกร้อย วัตต์ต้องเกินแน่นอน เพราะฉะนั้นมันต้องตัดครับ สังเกตที่หน้าจอตรงนี้นะครับ ตอนนี้เฉพาะมือถือและ power bank สิบเจ็ด วัตต์นะครับ ผมกดกาต้มน้ำร้อนปุ๊บ หนึ่งพันสี่ร้อย วัตต์นะครับ เดี๋ยวผมจะกด blower สังเกตนะครับ หนึ่งพันแปดร้อย นะครับ เกินนะครับ รอสักครู่นะครับ เกินไป เก้าสิบ วัตต์ หนึ่งพันแปดร้อยแปดสิบ วัตต์ ยังไม่ตัดนะครับ ยังได้นะครับ ใช้งานเกิน หนึ่งพันแปดร้อย วัตต์ไปนิดๆยังได้นะครับ ยังไม่ตัดการทำงาน ผมจะเพิ่มไปอีกให้ถึง สองพัน กว่าวัตต์ มาดูกันครับ เตารีดตัวนี้กินไฟที่ หนึ่งพัน วัตต์ครับ แล้วจะรันพร้อมกับ กาต้มน้ำร้อน หนึ่งพันห้าร้อย วัตต์นะครับ รวมแล้วก็ต้องประมาณ สองพันสี่ร้อย สองพันห้าร้อย วัตต์ มาดูกันครับ เก้าร้อยห้าสิบสอง วัตต์นะครับ กดกาต้มน้ำร้อนนะครับ ปื๊ด สองพันหนึ่งร้อยหกสิบ วัตต์ครับ ยังได้รอไปสักพักนะครับ อ่า มี overload แล้วนะครับ overload แล้ว อ่า โอเค ตามนี้ overload แจ้งเตือนแล้วก็ตัดฝั่ง เอ ซี ไปแล้วด้วยนะครับ ตรงนี้นะครับ สัญลักษณ์ ดี ซี ยังอยู่นะครับ แต่ เอ ซี ตัดไปแล้ว นี่คือ overload นะครับ ที่ใช้ไฟเกินนะครับ